สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห เป็นยังไงบ้างทุกคนความพิเศษต่อเนื่องกันมากๆบนเวทีแห่งนี้นะครับกับ Marvel Studios The Marvels นะฮะ เฮ้ย
สวัสดีครับ
ออร่าจับมาก
ขอบคุณครับ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงเลยนะครับเนี่ย
ครับเช่นกันนะฮะ
โอ้โห ขอบคุณมาก
ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณมากแล้วก็ยินดีด้วย in advance ด้วย
ครับผม
เพราะว่าใกล้เข้ามาแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
กับ
อาทิตย์หน้าแล้วค่ะใช่
เออ
ดีใจกันจนคนโสดอย่างผมเหงาเลยครับผมตอนนี้ฮะ
เราจะไม่ขยี้เรื่องนี้เยอะ
ครับ
ครับผมอ้าว
อ่ะ
เชิญทั้งสองท่านทักทายทุกท่านที่อยู่นี่แล้วก็ที่รับชมผ่านทางไลฟ์เลยครับ
แฟนคลับครับ
ค่ะก็สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้คิมก็ค่ะก็วันนี้นะคะคิมก็มาในลุคของ
นี่
เออ
เท่มากสวยมาก
เท่ โอ้หมายถึงว่าลุคนี้หรือว่า
ครับผม คนนี้ครับ
คนนี้
อ่ะสำหรับผมนะอ่ะสวัสดีครับหมากปริญนะครับผมก็เอ่อวันนี้เดินทางมาจากดาวรัตนาเลยนะครับผมก็เพื่อมาตามหากัปตันมาเวลครับ
ต่อไป
โอ้โห
นี่
เจอแล้วนี่ไงนี่
เจอแล้วเจอแล้วฮะ
เจอแล้วนี่คือตัวจริงเลย
ครับ
นี่คือมาในลุคของ Prince ยาน
ครับผมเจ้าชายดาว
อ่า
ใช
อารมณ์ดี
่
ดาว
เออ
ใช่
ดวงนี้ทางผู้สร้างเขาบอกว่าจะเป็นดาวที่แปลกที่สุดดาวหนึ่งเท่าที่แฟนคลับมาเวลเคยเจอ
นี
ใช่
เอ่อ
เราก็อยากดูเหมือนกัน เราก็อยากเห็นเหมือนกันใช่ครับ
จะเป็นยังไงนะ
ต้องครับทราบมาว่าทั้งสองท่านคือเป็นแฟนๆ Marvel อยู่แล้ว
โอ้ใช่
แล้ว เรื่องนี้อยากดูตัวละครไหนเป็นพิเศษยังไงไหมครับ
ก็สำหรับคิมนะคะคิมก็จริงๆติดตาม Marvel มานานมากๆแล้วค่ะอย่างที่รู้กัน
เอาจริง ๆโตมาด้วยกันเลยอะกับ
ใช่
ใช่ไหม
มาเวลใช่
มาด้วยกัน
เนอะ
เออ
ก็ของเล่นที่บ้านอะไรของพี่หมากคือเยอะมาก
เอาเหรอ
จนไม่รู้จะไปเก็บไว้ไหนเลยค่ะตอนนี้
จริง
ที่มีของเล่นเยอะมากก็ก็คือจริงๆก็ติดตามคิมก็คือชอบแบบชอบ
จริง
Thor จริงๆแล้ว
อ่า
อ๋อเทพเจ้าสายฟ้า
ใช่
ใช่แต่ก็พอมาตอนนี้ก็คือเราเป็นคนที่ชอบดูอะไรที่มันเกี่ยวกับแบบผู้หญิง empowerment อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็อันเนี้ยก็คือน่าสนใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบคือ Captain Marvel เขาเป็นคนที่แบบแกร่งมากๆ แล้วมีพลังแบบ
อ่า
powerful มากๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ก็อยากดูเหมือนกัน แล้วก็
โอเค
ที่สำคัญก็คือมีพี่พัคด้วย
นี่พี่พัคซอจุนอ๋อเราติดตามพี่พัคซอจุน
ใช่ ใช่ใช่อันนี้ก็ติดตามผลงานเขามาเหมือนกันนะคะ
ใช่
อ่าฮะ
ก็รอดู
เยี่ยมเลยเพราะว่านี่คือศิลปินเกาหลี
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมที่แบบอยู่ในจักรวาลมาร์เวล
ใช่เป็นเอเชียเนาะ
ใช่
เออเป็น
นะ
เป็นคนเอเชีย
Asian
ใช่
ที่ได้มีบทบาทในภาพยนตร์ฮอลลีวูดฟอร์มยักษ์
ใช่
ใช่ครับ
ไม่ได้มีง่าย
เราเห็นปุ๊บเราก็ว้าวเหมือนกันเนาะในในโฆษณาใช่ไหมฮะ
อ่ะถูกต้อง ใช่แล้วนี่ครับ
ใช่โหอย่างหล่อเลยฮะ
นี่ ยังรอเลยครับ
โอ้ย หล่อมาก
ครับ
ๆเฮ้ย
พี่หมากหล่อมาก
ชอบชอบสายตาพี่หมาก
พอได้ไหม พอได้ไหม
ได้ดิโห
เจ้าชายคนนี้เป็นไงฮะนี่
ครับผมอ่ะก็สำหรับผมนะครับก็จริงๆก็เหมือนกันแหละอย่างที่บอกก็คือของเล่นเต็มบ้านเลยชอบมากๆโตมาด้วยกันเลย
ใช่ อ่าฮะ
ค้อนตอโล่กัปตันอะไรอย่างเงี้ยมีหมด
ลงทุนไปเยอะนะฮะ
ลง
ลงทุนไปใช้คำนี้ผมใช้คำนี้
ใช่ครับ
ใช่
ครับตอนนี้ก็ยังเก็บอยู่
นะฮะ อ่ามาออกเรื่องไหนมาทีไรนี่จะเครียดนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าที่วางเริ่มเต็ม
ใช่เอาอีกแล้วเหรอ นั่นแหละครับนั่นแหละครับแต่ว่าวันนี้ก็มาเอ่อกัปตันมาเวลนะครับผมก็อยากจะมาโปรโมทนี่แหละก็ผมเชื่อว่าเนี่ยดูดิพี่ดู look ดิ
ครับ
look คิมเบอร์รี่กับ look กัปตันมาเวลอยู่ข้างหลังนี่ผมว่าเขามีอะไรคล้ายกันมากเลยนะมากๆเท่
เออ
สวย
อืม
เก่ง
เออ
ฉลาด
โอ้โห
เอาอยู่
เออ
เออควบคุมผมได้
ต้องการอะไรคะ
เอาอยู่
ควบคุมผมได้ทุกสถานการณ์
เอาอยู่ มันไล่มาแล้วล่ะเอาอยู่นะ
นั่นแหละฮะ
อ๋อเหรอควบคุมได้ทุกสถานการณ์
ทุกสถานการณ์ครับผมใช่ใช่
จริงเลยใช่ไหมฮะ
ฮีโร่ตัวจริง
ฮีโร่ตัวจริงอ่า
ใช่ใช่เขาดูเขามีพลังอะไรอย่างเงี้ยเออชอบชอบชอบ
อ๋อ
พลังไฟ
เออชอบมากชอบมากคู่นี้เออโอเค
เออเออ ครับ
อ่ะ
อ้าวแต่ก็นี่แหละครับสามารถติดตามกันได้ทั้งสองคนเป็นแฟน
ใช่ฮะ
Marvel แล้วเชื่อว่าทุกท่านเป็นแฟน Marvel และนี่คือแบบภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ส่งท้ายปีอ่ะ
อ่
ใช่แล้ว
ห้ามพลาดเด็ด
า
แล้วพอแล้วพอเห็นว่าพี่หมากเนี่ยเป็นแฟนคลับมาเวลใช่ไหม
ขาด ครับ
วันนี้ผมเลยมีแบบของพิเศษอะไรนิดนึงมาให้ดูนะฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เพราะว่าเมื่อเช้านี้ฮะมาเวลเขาเพิ่งปล่อย ที วี spot ตัวใหม่
อ๋อ
นี่แหละของ The Marvel
จริงป่ะ ยังไม่มีใครได้ดู
ยังไม่ส่วนใหญ่ยังไม่ได้ดูกัน
อ่ะ
เลยอยากเอามาให้ดูเพื่อเพื่อเห็นอะไรพิเศษ
ครับ ได้
นะดูไหม
ได้ได้ได้อยากดูไหมฮะอยากดูไหมฮะ
อ่ะถ้าพร้อมแล้ว อยากดูไหมฮะ
ดูด้วยกันดูด้วยกันเขาเพิ่ง
ดูด้วยกันดูด้วยกัน
อ่าสิบห้าวิเอง
ปล่อยมาเมื่อเช้า อ๋อเหรอแต่
แต่ว่าพิเศษ
แต่พี่พี่พี่แชมป์มีแอบบอกว่าเผื่ออะไรนะเผื่อมีอะไรพิเศษเหรอ
เพื่อ เพื่อสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง
เหรอ
ห้ามกระพริบตาเลย
อ่า
ห้ามกระพริบได้ไหมฮะ
ใช่ไหม
ใช่ฮะ
อ่ะ
ใช่สิบห้าวิเอง
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกัน
อ่ะได้ครับ
ครับ
ลองดูครับมาครับ
มาครับ
ที วี Spot ตัวนี้
ดูตรงไหน
นี่นะฮะ
โอเคครับ
แค่นี้เลย
ยังไม่ทันเห็นอะไรเลย
นี่ครบสิบห้าวิแล้วเหรอ
ครบแล้ว
ครบแล้วครบแล้ว แค่โลโก้ก็ล่อไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ
ไวมาก ไวไวมากๆ ทุกคนดูทันไหมฮะ
เห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหมฮะ ไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เดี๋ยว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 แต่ว่าผมว่าผมว่าผมว่ามันมีมันมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะที่ที่ผมเห็นนะเมื่อกี้
มีมีเห็นอะไรทัน
อะไรครับอะไร
จาก
ด้วยเหรอครับเนี่ย
อะไร
จากความเป็นแฟนนะ ผมว่ามีอยู่จุดหนึ่งที่สังผิดสังเกตนิดนึงอ่ะ
อ่า มีคนเคลมรายการแกะตัวอย่างผมแล้วนาทีนี้มาแล้วใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ใช่ที่ผมคิดปะ
เห็นอะไรเห็นอะไร
มันเป็นตัว X
ตัว X
ใช่ไหม
ตัว X ตัว
ถูกต้อง
X แบบ
ตัว
ตอนคำว่า next ใช่ไหม
เมื่อกี้เราเห็นคำว่า next ฮะ
ใช่มันมันหาย
ทำไมฮะ
X มันหายไปช้ากว่านิดนึง
อ๋อมันเฟดช้ากว่าอื่นใช่ไหม
ใช่ปะ
พี่หมากพูดเป็นเล่น
จริง ไม่รู้ไม่รู้ผมรู้สึกไปเองหรือว่าอะไรไม่รู้เรา
เป็นไป
คิดไปเองเหรอ
นั้นทีมเราเราสามารถดูอีกรอบได้ป่ะครับไม่ได้แล้วด้วยได้ฮะได้
เมื่อกี้เห็นไหมฮะ ได้ได้
ได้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 
อีกรอบไหม
ดูอีกรอบอีกรอบ
เฮ้ยผมว่าใช่ผมว่าใช่
ไม่เชื่ออย่าเพิ่งเชื่อครับนี่
เดี๋ยวพี่หมากบอกตัว X มันเฟดช้ากว่าเหรอฮะ
ใช่ซึ่งมันจะมีความหมายอะไรในในนั้นหรือเปล่าไม่รู้
อ่ะไม่รู้
อ่ะดูดูให้ก่อน
เรามาดูอ่ะอ่ะ
อ่ะ
เราเราไม่ต้องดู footage หนังนะเราดูตัวหนังสือกันอย่างเดียวเลยดีกว่า
อ่ะทุกคนดูนะ
อ่าเล็งเลยทีนี้เล็งเลย
มา เล็งครับ
There's a different reality leading into ours.
ใช่ไหม
จริงด้วยจริงด้วย
เออ
เออ
เห็นไหมทุกคนเห็นไหม เห็นไหมครับทุกคนยังเงียบอยู่เลยต้องให้ดู
แต่มันเร็วมากเลยอ่ะ
เวลา
ต้องให้ดูรอบที่สามเหรอฮะเนี่ย
ถ้าเป็นถ้าเป็นคนดูทั่วไปก็อาจจะแบบว่าตัว
พอแล้ว
X ทั่วไปใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้าเป็นแฟนมาเวลพอมีคำว่า X เนี่ยต้องนึกถึงทีมอะไรฮะ
X-Men ฮะ
เออ
เออ
ใช่ไหม ผมได้ข่าวว่าเขาจะมามาร่วมกัน
มาร่วมจักรวาลใช่ไหม
ถูกไหม ร่วมจักรวาลด้วยกัน
เพราะว่าเพราะว่าเนี่ยเขาก็มารวมค่ายกันตั้งนานแล้วแต่ยังไม่เห็นอะไรสักที
นั่นไง ยังไม่เคยเห็น
แต่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือน้องกำมลาข่านของเราครับมิสมาเวลเนี่ย
ครับ
เออ
เธอเป็น mutant นะ
อ๋อเธอเป็น mutant
อ๋อ
mutant ก็คือกลุ่มมันกลายพันธุ์
มนุษย์ มนุษย์กลายพันธุ์
อ่าใช่
ใช่แบบเดียวกับ X-Men
โอเค
หรือว่าสิ่งที่เราอาจจะได้เป็นสักขีพยานใน The Marvels ก็คือไปดูเองครับ
เอาเหรอเฮ้ยเป็นไปได้
อ่า นี่เราก็ไม่รู้
อันนี้คือการคาดการณ์
ไม่อยากดูอ่ะ
เออ
เห็นไหมเรียบร้อยเรียบร้อย
ไม่ไม่แต่ต้องขอบคุณพี่หมากเลยนะที่ catch ทันนะเมื่อกี้
อานี่
ครับ
สิบห้าวิเมื่อกี้คือไม่กระพริบตาจริงๆแล้วก็ catch X ที่มัน fade ช้า
เออ เออเออ
แต่ก็ไม่รู้เป็นจริงหรือเปล่าแต่ก็เป็นไปได้เป็นไปได้โอเคโอเค
ครับ
ขนาดฮีโร่ยังมองไม่ทันเลยพี่มองทันนะ
ลองดู
แต่ว่าก่อนก่อนที่จะไปถึงเรื่องอื่นๆนะ
ลองดู
อ่ะครับผม
อ่ะเรื่องนี้ก่อนพลัง cosmic ไหม
อ่าใช่ครับผมอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าพี่เนี่ยได้รับพลัง cosmic ฮะ
ฮะ
อยากใช้พลังนี้เพื่ออะไร
โอ้โหเออเอาเอามาทำอะไร
เออ
ก็ก็คงอยากทำไม่ได้ไม่ได้ตอบแบบหล่อหรือพระเอกอะไรนะคงอยากทำให้โลกมันน่าอยู่ขึ้นอ่ะนึกออกนึกออกว่าแบบแบบปราบโจรปราบผู้ร้ายหรือว่ากำจัดคนไม่ดีออกไปทำให้โลกมันน่าอยู่ขึ้น
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากแบบอยากไปร่วมผจญภัยในในในกลุ่มผู้นักต่อสู้ทั้งหลายด้วยนึกออกปะ
เอ
อ่า
เพราะดูแต่ละทีคือแต่ละภาคคือแบบมันยิ่งใหญ่มากแบบ
อ
ต้อง
โอ้โหเป็นประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยเออ
อยากไปร่วมทีมนั่นแหละจริงๆแล้วเราอ่ะเอออยากเท่
ร่วมทีม อยากเท่อะอยากเท่ อยากเท่
เออถ้าท่านอยากทำให้โลกน่าอยู่ขึ้นก็คือเพิ่มจำนวนของพี่พี่คิมไหมฮะ
อ่า
อ่ามี community มากกว่าหนึ่งนะโลก
เออ
โอ้
น่าอยู่ขึ้น
คงปวดหัวน่าดู
<laughs> เป็นงั้นไปนะอ่ะมาคำตอบพี่คิมบ้าง
ค่ะก็ก็คงเหมือนกันนะคะก็อยากจะแบบกอบกู้โลกเหมือนกันอยากจะช่วยให้โลกมันน่าอยู่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คงมีอีกอย่างที่อยากทำก็คืออยากจะไปไหนก็เร็วอะค่ะก็คือใช้ความเร็ว
อ่าฮะ อืม
fast speed อะไรอย่างเงี้ย
อื ม
แต่เช่นไปต่างประเทศก็คือนั่งเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เพราะว่าทุกวันนี้เวลาไม่พอ
เออ
พูดวันนี้ใช่
ทุกวันนี้แป๊บๆหมดวันแล้ว
เออ
เออจริงจริงจริง
กินข้าวเที่ยงที่หนึ่งมื้อเย็นอีกที่หนึ่ง
จริง
อ่า
สบาย
สบายแล้วตอนนี้
warp warp มาเลย
กินข้าวทั่วโลกได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออสำคัญนะเรื่องเรื่องกินสำคัญนะ
นี่เป็นสายกินเลยสายกินนะเออจริง
ใช่
ครับ
ครับ warp ไปกินที่นู่นที่นี่
ค่ะ
อ่ะก็เป็นไอเดียที่ดีนะ สุดท้ายนี้อยากให้คู่นี้ได้ฝากหน่อยครับกับ The Marvels ครับ
ค่ะก็สามารถสั่งจองกันได้นะคะตั้งแต่วันนี้นะคะแล้วก็จะได้ชมกันวันที่แปดนะคะแปดเอ่อพฤศจิกายนนี้ค่ะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบน่าสนใจมากๆเลยค่ะเพราะว่าไม่ได้มีซูเปอร์ฮีโร่แค่คนเดียวนะคะที่มีแต่ว่ามีทั้งหมดสามคนด้วยค่ะก็น่าสนใจมากๆค่ะให้รอดูเหมือนกันค่ะ
อ่าฮะ
ครับ